สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับนะฮะวันนี้มาพบกันนะครับยามเย็นวันนี้นะครับนะยามค่ำวันนี้พี่นะฮะมาเป็นรุ่นนี้เลยนะฮะนี่รุ่นนี้ครับเป็นของพระอาจารย์สุริยันนะฮะหัวใจสุริยันนะสมปรารถนาครับเป็นสมเด็จแปดเหลี่ยมนะพี่นะฮะ บอกเลยว่ารุ่นนี้สวยมากนะครับสวยมากและก็ได้มาน้อยด้วยพี่นะฮะ วันนี้ผมได้มาแค่สิบองค์เท่านั้นนะครับนะใครไวนะฮะถือว่าได้เลยนะพี่นะฮะใครไวถือว่าได้เลยนะครับวันนี้ก็นะฮะราคาค่อนข้างแรงนิดนึงนะพี่นะฮะคนที่รับได้นะครับแต่ของผมไม่ได้แรงไปกว่าคนอื่นแน่นอนครับแล้ววันนี้ครับนะผมมาแบ่งปันให้พี่น้องสิบองค์เท่านั้นนะพี่นะฮะเป็นของพระอาจารย์สุริยันนะครับการันตีพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับมาจากวัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยพี่ชายนะฮะรายการที่หนึ่งนะครับวันนี้มาเพียงแค่สิบรายการเท่านั้นนะครับแต่ผมเพิ่งเอารูปขึ้นให้พี่นะครับว่าเป็นรุ่นไหนครับนี่ลองชมดูพี่ นี่ครับนะฮะเป็นรุ่นที่พุทธาภิเษกนะครับนะฮะที่ผ่านมาเมื่อสองสามวันก่อนเองพี่นะครับเป็นรุ่นนี้เลยครับนี่บอกเลยว่าอ่าอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ยอดนิยมพี่และเป็นกระแสร้อนแรงณตอนนี้นะครับนะฮะสำหรับรุ่นนี้เลยพี่นะครับหัวใจสุริยันสมปรารถนาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยพี่นะฮะรายการที่หนึ่งครับจะส่งฟรีทุกบ้านนะครับเดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกกันเลยครับ รายการที่หนึ่งพี่นะฮะมาแกะและฟังราคาพร้อมกันพี่นะฮะรุ่นนี้ผมไม่ได้มีลุ้นนะครับนะผมขออนุญาตมาแกะให้พี่น้องอย่างเดียวดีกว่าแล้วก็มาฟังกันพี่ นะครับไม่ได้แกะลุ้นนะรุ่นนี้นะไม่มีลุ้นให้พี่นะฮะราคา ราคาค่อนข้างร้อนแรงพี่นะครับนะฮะ มาพี่รายการนี้ครับ ลุ้นหลังหลายพิมพ์นะพี่ โอ้โห เปิดมาองค์แรกก็ทีเด็ดแล้วพี่จ๋า เปิดมาองค์แรกก็ทีเด็ดเลยครับ รายการที่หนึ่งนะหุ้มทองคำเปลวแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หุ้มทองคำแท้นะครับนี่ รายการที่หนึ่งผมเปิดมาก็สุดแล้วครับ นี่ฮะ โอ้โห สุดจัดครับโอ้โหด้านหลังเป็นลายเซ็นหลวงปู่นะ นี่ครับ เขียนว่าชัดเจนนะครับเนี่ยหัวใจสุริยันนะครับเขียนชัดเจนพี่ เลข code number พี่ สามห้าเจ็ดนะครับใช่ไหมพี่ เลข code number สามห้าเจ็ดนะครับนี่ นี่ครับลายเซ็นของพระอาจารย์สุริยันนี่ครับ แล้วก็มีอักขระเนี่ย โอ้โห สวยจัดนะฮะรายการนี้เป็นมัจฉานะครับ นะฮะจะมีพิมพ์หน้าหลวงปู่ด้วยนะครับนะมีหลายพิมพ์พี่ รายการนี้ครับนะฮะรายการที่หนึ่งด้วยนะครับถ้าเปรียบก็เป็นเสมือนอ่าเนื้อทองคำมาพี่นะครับ ถ้าเปรียบเสมือนก็เหมือนเนื้อทองคำนะครับนี่ฮะรายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งของรายการบนสุดรายการที่แพงที่สุดในรายการนะผมพูดอย่างนี้เลยรายการบนสุดรายการที่หนึ่งนะพี่โอ้โหพี่สุดจัด นี่ฮะ รายการนี้นะครับผมขอที่ สองพัน บาทนะครับ ผมขอที่ สองพัน บาทนะครับนะรายการนี้ โอ้โหพี่สุดจัด นี่ฮะขออนุญาตเก็บวางไว้เลยนี่นะฮะ โอ้โหพี่รายการที่หนึ่งเปิดมาก็สุดแล้วพี่ นะครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่สองครับ นี่ฮะ รายการที่สองนะครับยอดน้อยมีได้ได้ยกลังมาพี่ก็เขาแบ่งแบ่งกันมานะพี่เนาะก็ผมก็เอามาสิบองค์พี่เอาให้แบ่งพี่น้องของแรงนี่ครับ ออกที่ว่าป่าวังน้ำเย็นเลยนะครับนะการันตีพระแท้นะครับ ปลอมออกมาแล้วนะพี่จ๋านี่ครับรายการนี้ครับเป็นลงยาพิเศษครับ นะฮะลงยาพิเศษมหาเทพครับ เลขค้นเบอร์หกหนึ่งพี่จ๋า นี่ครับเลขค้นเบอร์หกหนึ่งนะครับ รายการนี้พี่นะฮะลงยา เลขค้นเบอร์หกหนึ่งครับลงยาพิเศษมหาเทพ นี่ครับ รายการนี้เปิดอยู่ที่อ่าห้าร้อยบาทนะครับ รายการนี้น้องเปิดอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ นี่ครับวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ นี่ครับมีหลายพิมพ์นะพี่นะลุ้นหลายพิมพ์นะครับนี่ฮะรายการที่สองห้าร้อยบาทนะครับมาดูกันต่อพี่ชายรายการที่สามครับ รายการที่สามเปิดออกมาครับเป็นรายการที่หกอ่ารายการที่สามเปิดออกมาเป็นเนื้อสายลุงตะกรุดเงินแท้สองดอกครับโอ้โห พี่ เอาละ รายการนี้ครับ ตะกรุดเงินแท้สองดอกครับรายการบนครับรายการที่หกด้วยนะครับนะองค์ที่สามนะพี่ และที่สำคัญนะครับเป็นพิมพ์แพงด้วย นี่เลขค้นเบอร์สองหกหนึ่งนะครับ เลขค้นเบอร์สองหกหนึ่งด้านหลังเป็นพระอาจารย์สุริยันนะครับนี่ นี่ครับด้านหลังเป็นพระอาจารย์สุริยันนะครับ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์สองหกหนึ่งครับ นี่พี่โอ้โหด้านหน้ายังสวยด้านหน้าเป็นหนุมานพี่ นะด้านหน้าเป็นหนุมานพี่ นี่ฮะ ตะกรุดเงินคู่นะฮะรายการนี้ผมขอหนึ่งพันบาทนะครับ องค์นี้ผมขอหนึ่งพันบาทนะครับนะเป็นพิมพ์หน้าหลวงพระอาจารย์สุริยันด้วยครับนะไม่ได้หาง่ายพี่นะผมบอกเลยว่าสุดจัดเลยครับรายการนี้รายการที่สาม โอ้โห ได้พิมพ์พระอาจารย์สุริยันก็สุดแล้วพี่นะ ผมบอกเลยนะครับ เก็บได้เก็บนะพี่นะฮะ ของวัดป่าวังน้ำเย็นเลยนะครับออกวัดป่าวังน้ำเย็นนะพี่นะหมดแล้วหมดเลยพี่นะมีสิบองค์นะ มาดูต่อพี่ชายรายการที่สี่เปิดออกมาครับ รายการนี้เปิดออกมาเป็น เนื้อดำใบลานว่านร้อยแปดจีวรเกศาพลอยเสกโรยผงงาช้างลงรักปิดทองพี่หูพี่รายการนี้ รายการนี้บอกเลยเต็มระบบ รายการนี้ผมบอกเลยว่าเต็มระบบ นี่ครับครบเลยครับมวลสารครบเลย เลขคนเบอร์ห้าสามรวมรวมกันได้แปดนะ เลขคนเบอร์ห้าสามรวมกันได้แปดพี่รายการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทนะครับขอที่เจ็ดร้อยบาทพี่รายการนี้ นี่ฮะสวยจัดพี่สวยจัด มาดูกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่เก้าครับ เฮ้ยที่เก้าพี่ที่ห้า นะครับ รายการที่ห้าขออนุญาตเปิดนะพี่ เป็นเนื้อดำใบลานว่านร้อยแปดร้อยร้อยแปดพี่ จีวรเกษาพลอยเสกโรยผงอาช้างลงรักปิดทองหน้าเป็นพิมพ์หลวงปู่ครึ่งองค์พี่โอ้โห ด้านหลังเป็นหน้าหลวงปู่อย่างเงี้ยพี่ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์สุริยันเงี้ยครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่สี่ครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่แปดหรือหนึ่งสี่สี่นะพี่นี่ โอ้โหพิมพ์นี้ครับพิมพ์นิยมนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาท นะครับ ไอ้ขอหนึ่งพันพอพี่นะฮะลองเลือกไอ้ขอรายการที่ขอหนึ่งพันโอ้ยโทษทีพี่ไปหนึ่งนะรายการที่สามเนี่ยจะตะกรุดเงินขอหนึ่งพันสองร้อยรายการนี้ผมขอหนึ่งพันครับหน้าหลวงปู่พี่ นี่ฮะ นะครับโอ้โห เอาไปลุยกันต่อพี่นะฮะไปลุยกันต่อพี่รายการที่หกครับ เอาละรายการเพลงรายการหน้าเหมือนหลวงปู่ออกเยอะเลยพี่ แล้วเป็นรายการนิยมนะผมบอกไว้ก่อน หน้าปู่นี่แพงครับนะหน้าปู่นี่แพงเลยครับอาจารย์สุริยันด้วย นะครับเกมออกมาแน่นอนนะ ฮู้ สุดอีกครับพี่ เฮ้ย ต้องขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับนะพระอาจารย์และกรรมการวัดนะครับที่หยิบมาให้ผมแล้วก็สุดขนาดนี้ครับ รายการนี้ครับเป็นรายการที่สองรองจากเนื้อทองหน้าทองเอ้ยรองจากหุ้มทองคำเลยพี่เมื่อกี้เลยรายการนี้เป็นสายลุงมหาเทพตะกรุดทองคำแท้หนึ่งดอกครับ นะฮะตะกรุดทองแท้เก้าสิบหกจุดห้านะครับนะที่เท่ากับเนื้ออาทองที่เราคล้องเลยพี่นี่ เลขโค้ดเบอร์สามหนึ่งศูนย์นะครับด้านหลังเป็นพิมพ์หลวงปู่ด้วย รายการนี้เนื้อตะกรุดทองคำครับนะครับเป็นพญานาคนะฮะ โอ้โหพี่ ที่สุดนี้ครับรายการนี้ที่สุดนะฮะตะกรุดทองคำครับผมขอหนึ่งพัน ผมขอหนึ่งพันห้าร้อยบาทพอพี่ เอ้ยไม่ใช่ตะกรุดเงินอ่ะผมขอหนึ่งพันหกพอ จะได้ไม่ทับกันพี่นะขอหนึ่งพันหกร้อยพอนะครับ ชอบถูกใจพี่ปีกไม่ได้ขอหนึ่งพันหกร้อยบาทเลยครับรายการนี้ก็เทียบเท่ากับเนื้อเงินนะครับ นะฮะรายการนี้ก็เทียบเท่าเนื้อเงินอ่าเนื้อเงินหน้าทองคำรายการนี้เทียบเท่าเนื้อเงินเนี่ยผมขอหนึ่งพันหกร้อยครับ นี่ ตะกรุดทองคำแท้หนึ่งดอกนะครับ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับทองสร้อยทองเราใส่กันเลยพี่นี่ครับรายการนี้นะฮะรายการที่หกนะครับโอ้โหพี่สุดจัดเลยครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่เจ็ดครับโอ้โห รายการที่เจ็ดเปิดออกมาพี่จ๋าโอ้โหรายการนี้ครับเป็นเนื้อเกสรคุกว่านแดงตะกรุดสามกษัตริย์พี่โอ้โหเป็นพิมพ์หลวงปู่อีกแล้วพี่ โอ้ตะกรุดสามกษัตริย์เงินทองหน้าครับ โอ้ยนี่คือสองคุกว่างแดงครับหน้าเป็นหน้าหลวงปู่อีกแล้วพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งหกครับโอ้โหเป็นหน้าพิมพ์หลวงปู่อีกแล้วครับ พิมพ์หลวงปู่บอกเลยว่าสุดจัดนะครับนะฮะพิมพ์หลวงปู่บอกเลยว่าสุดจัดทุกองค์พี่นี่ฮะ รายการนี้เนื้อกระตุกสามสัตว์พี่เอาไปเลยพี่ นะครับขอหนึ่งพันหนึ่งพัน นะฮะ ขอหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะฮะอ้าวพอเริ่มไปหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งพันสองร้อยอ่ะพี่เลือกเลือกเลยนะครับ มาดูกันต่อพี่ชายรายการที่ไปครับโอ้โหสุดทุกองค์ครับ ชอบองค์ไหนพี่มาคุยกันนะครับ มีมาก็สิบองค์แล้วพี่ช้าหมดอดนะครับ นะของพระอาจารย์สุริยันโคสิตปัญโยนะครับวัดป่าวังน้ำเย็นนะพี่ ได้มาแค่สิบองค์เท่านั้นพี่คิดดูครับไม่ได้ไปมาเป็นลังนะครับ ได้มาแค่สิบองค์นะครับว่าพี่ดูแล้วกันว่าร้อนแรงแค่ไหน มาดูกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับนะเป็นเนื้อสายลุงตะกรุดเงินแท้สองดอกครับ โอ้โหเนื้อสายลุงตะกรุดเงินแท้พี่ รายการนี้เอาไปเบาๆพี่ รายการนี้น้องขอแค่หกร้อยบาทพอ นี่ฮะรายการนี้ขอหกร้อยบาทพอครับนะฮะรายการที่แปดนะครับต่อมารายการที่เก้าครับนะฮะองค์รองสุดท้ายแล้วพี่ รายการที่เก้าองค์รองสุดท้ายครับเปิดออกมาพี่ โอ้โห สีนี้น่าคมมากนะถ้าสีนี้น่าคมมากเลยพี่ โอ้โห สวยจริงนะครับเป็นหนุมาน น้ำตาลว่านร้อยแปดคุกผงมวลสารพระธาตุนาดูนนะครับ ตะกรุดทองทิพย์หกดอก โอ้โห รายการพิเศษอีกแล้ว โอ้โหพี่เลขโค้ดเบอร์สามศูนย์ศูนย์ครับนะพระอาจารย์สุริยันหน้าคมๆแบบนี้เลยพี่ นะฮะหน้าคมๆแบบนี้เลยพี่เป็นพระผงนี่ ด้านหลังคมๆชัดๆอย่างนี้เลยพี่ โอ้ยรายการนี้ผมขอเก้าร้อยบาทพอให้แปดร้อยบาทพอพี่ รายการที่เก้าขอแปดร้อยบาทพอพี่เอ้ามาดูกันต่อพี่ชายรายการที่สิบรายการสุดท้าย รายการที่สิบรายการสุดท้ายครับ รายการที่สิบรายการสุดท้ายเปิดมาครับ อู้ อู้ได้ไหมองค์หนึ่งพี่ตะกรุดทองคำแท้หนึ่งดอกรายการที่สอง เอาละมาอีกแล้วพี่ อ่ะเดี๋ยวผมปรับราคาให้รายการได้มาสององค์เลยพี่ อ่ะสองพิมพ์อ๋อสองพิมพ์นะผมขอองค์ละพันห้าพอเหลือองค์ละพันห้าพอพี่ เอาไปจัดไปพี่ ลุย ขอองค์ละพันห้าพอพี่นะ อ่าลดให้พิเศษพี่ลุยเลยรายการนี้ลองจากเนื้อเงินหน้ากากทองคำพี่ นะฮะเหมือนเนื้อเงินถ้าเปรียบเทียบเหรียญเหมือนลองเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับนะเป็นเนื้อเงินเพียวอะไรอย่างงี้ลงยาครับ เอาไปพี่โอ้โหพี่ท่วมรายการพันห้าครับนะลองเลือกชมดูพี่ชอบถูกใจรายการไหนลองเลือกชมได้เลยพี่นะฮะอย่างนี้ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่ขอบคุณมากนะครับนะของพระอาจารย์สุริยันนะครับรีบเช่ารีบหาเลยครับมีแค่สิบองค์สุดท้ายเท่านั้นพี่วันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่ขอบคุณมากครับ